สวัสดีครับอ่าคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นคลิปต่อจากการถ่ายแก้ว คลิปก่อนหน้านี้นะฮะที่ว่า ถ่ายแก้วด้วยแฟลชตัวเดียวนะฮะตอนนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นการใช้แฟลชสองตัวเออแล้วก็คือจะถ่ายยากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง โดยที่ ภาพเนี่ยจะออกมาเป็นประมาณนี้ อืมก็คือจะมีน้ำกระจายออกมานะฮะใส่เราจะถ่ายน้ำด้วยนะฮะแล้วก็จัดแสงกันดีๆนะฮะให้แต่ว่าเราไม่ใช้ไฟนิ่งนะเพราะว่า ไม่มี โอเคเราไม่มีไฟนิ่งเราใช้แฟลชสองตัวมาเริ่มกันเลยเดี๋ยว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  เรามาดูอุปกรณ์กันก่อน โอเคอุปกรณ์นะฮะก็จะมีแก้วน้ำใบเดิมกระดาษดำนะฮะโดยที่ ตรงเนี้ยจะเป็นกระดาษดำหรือว่าเป็นผ้าดำก็ได้อันนี้แล้วแต่เพราะว่า มันแค่ใช้ สะท้อนสีดำขึ้นมา โอเคนะแล้วก็แผ่นอะคริลิกใส หาซื้อได้ตามพวกร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะแผ่นไม่กี่บาทหรอก โอเคแก้ว โอเคแล้วก็คือเราจะวางกระดาษ กระดาษดำมาอยู่ข้างล่างแล้วก็แผ่นอะคริลิกนะฮะแล้วก็แก้ว วางขอบขอบ เรามาดูจับแสงก่อน เนื่องจาก ผมใช้โต๊ะแบบนี้นะฮะก็ แสงที่เราต้องการคือเราต้องการให้ ผนังเนี่ยมันขาวโอเคก็คือแฟลชเนี่ย ผมจะตั้งไว้ตรงนี้ไว้ด้านล่างโต๊ะ ซึ่งให้มันยิงออกมา กระทบกับแสงแสงที่ยิงเนี่ยเออมันมันจะกระทบกับตรงนี้ แต่ว่าที่ยิงออกเนี่ยมันจะไม่เข้า โอเคไหมฮะมันจะเข้าตรงนี้ สองตัว สองตัวจะอยู่ใต้โต๊ะแล้วก็ยิงเฉียง เข้าหากัน แล้วก็จะเข้าหลังแก้วตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวนะฮะ โอเค ก็ทำการ เปิดแฟลช ทั้งสองตัวนะผมจะใช้ผมใช้ที่ หนึ่งต่อสี่อ่าแล้วก็แล้วก็มาลองแสงกันก่อน โอเคภาพเนี่ยได้แล้วแสงแสงโอเคแล้วเพราะผมก่อนหน้านี้ผมแอบจัดมาแล้ว <laughs> ก็เลยเออจัดประมาณนี้อ่าการถ่ายแก้วเนี่ย เรา ควรจะโฟกัสตรงไหนใช่ไหมฮะ เราจะไม่โฟกัส ส่วนที่นูนออกมาตรงเนี้ย ไม่ไม่ใช่ จะไม่โฟกัสตรงนี้นะฮะ สิ่ง สิ่งที่เราจะโฟกัสก็คือกลางแก้ว แล้วเราจะโฟกัสยังไงใช่ไหม หาดินสอหรือว่าหลอดอะไรก็ได้นะฮะ ใส่ไปกลางแก้วมันเอียงๆเงี้ย อืม แล้วก็ทำการโฟกัส ที่ หลอดหรือดินสอ ตอนนี้ผมใช้ดินสอ อ่า เมื่อโฟกัสแล้วนะฮะ ก็ คลายโฟกัส คลาย auto focus โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ภาพเนี่ยจะไม่เสร็จที่ช็อตเดียวนะฮะ ช็อตแรกเนี่ยให้เราถ่ายไปก่อน เราถ่ายแก้วไปก่อน อืม แป๊บหนึ่งมันไม่ตก อ่ะ รูปแรกเราจะเป็นประมาณนี้ ก็คือสิ่งที่เราได้ก็คือตูดแก้วมันจะมีสีดำ รูปที่สองต่อมานะ ให้เราใช้แผ่นกระดาษดำเนี่ย ลงไปใต้โต๊ะ อย่าไปอยู่หลังแก้วนะฮะ ไม่ได้ คือให้แค่ ให้แค่เงาเราเห็นเงา ดำๆตรง ขอบแก้วด้านข้างเฉยๆ สองข้าง ถ่ายทีละรูป มานี้ ต่อมาก็อีกฝั่งหนึ่งนะ โอเค เราได้ละ เราได้แก้วละ แก้วที่สมบูรณ์ก็คือ ตูดแก้วดำนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ ขอบแก้ว โอเค จากนั้น ใส่น้ำลงไปครับ ในช่วงที่เราเทน้ำลงไปเนี่ย ก็ลองถ่ายดูก็ได้นะฮะ เช่น เออ มันก็จะได้รูปประมาณนี้แหละ เมื่อเราเทน้ำมาแล้วนะฮะ ก็ พรมๆน้ำด้านข้างนิดนึงนะ ก็ให้มันดูแบบ เลอะๆเปียกๆ ก็เทๆไปให้สวยงามนะ พื้นก็พยายามอย่าให้พื้นมันเอียง แต่พื้นโต๊ะมันเอียง <laughs> มันก็จะไหลนะ โอเค เอาล่ะ โอเค นี่ก็ ต่อไปผมจะใช้น้ำแข็งปลอม โยนลงไปนะฮะให้น้ำกระจาย ทำไมใช้น้ำแข็งปลอม <laughs> น้ำแข็งจริงมันละลายไว ก็ ทำมาจากเรซินนะ ก็ไปซื้อเรซินร้อยหนึ่ง ประมาณนั้นแหละ แล้วก็เอามาผสมผสมใส่บล็อกน้ำแข็ง โอเค ประมาณนั้น ซึ่งว่าถ้าเราซื้อเนี่ย มันอาจจะแพงหน่อย สองร้อย สามร้อย ได้ไม่กี่ก้อนหรอก ทำเอง ได้เป็นสิบ ขยันทำก็ได้เกือบห้าสิบก้อนอ่ะ ขวดหนึ่งอ่ะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะฮะ ก็เทสอีกรอบนึง เทสแสงอีกรอบนึง ปั๊บ ต่อไปนี้ก็ เล็งดีๆนะฮะ ตัวนี้ก็ค่อยๆถ่ายไปนะ ถ่ายไปจนกว่า เราจะได้น้ำที่มันกระจายสวยที่สุด นะ มีเวลาก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะ เช็ด โอเค ผมว่าผมน่าจะได้ภาพที่แบบ โอเคแล้วแหละ โอเค เมื่อกี้ผมคิดว่า น่าจะได้ช็อตที่ สวยงามแล้ว ก็ลองมาเล่นกันนิดนึงนะฮะ เพราะความสวยงามของน้ำนะ แล้วก็ ที่จริงหยดลงน้ำเลยก็ได้ สีผสมอาหารนะฮะ ตอนนี้ก็กดไป ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็เท ก็โยนไอ้นี่ลงไป การถ่ายก็มีเพียงเท่านี้นะ ก็ใช้เทคนิคนิดนึงในการ จัดเงา ของแก้วนะ โอเค ก็ไปดูหลังคอมกันต่อว่าเราจะทำยังไงกับภาพบ้างนะ
โอเค แล้วก็มาดูภาพกันนะฮะ ขั้นแรกนะให้เรา เลือกภาพที่เราต้องการใช้งานนะฮะ เอามาแยกไว้ในโฟลเดอร์ จะได้ ทำง่ายๆ โอเค รูปแก้วเนี่ยใช้รูปนี้ อ่า รูปนี้แล้วก็ ขอบแก้วนะ สองใบ ขอบแก้วนี้ก็จะใช้รูปนี้กับรูปนี้ โอเค ต่อมานะ หารูปที่ น้ำแข็งตก น้ำแข็งตกลงน้ำสวยๆนะ อาจจะเป็นรูปนี้นะ ดูดูให้ครบก่อน โอเค เป็นรูปแรก เพราะว่ามันไม่มีอะไรเกาะน้ำด้วย โอเค ต่อมาก็หาภาพที่น้ำกระจายสวยๆนะ อ่ะ ผมเอารูปนี้ สูงดี โอเค ครบแล้วนะ ที่เราต้องการใช้งานก็คือ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าภาพนี้นะ ก็รูปแก้ว รูปแรกนะ แล้วก็เอาด้านข้าง สองข้าง แล้วก็มีน้ำแข็ง แล้วก็น้ำกระจายนะ โอเค ก่อนอื่นนะ ให้เราเปิด Photoshop ขึ้นมานะ แล้วก็ไปที่ไฟล์ Script โหลดไฟล์นะฮะ อ่า จากนั้นกดเบราว์เซอร์นะฮะ แล้วก็เลือก สอง สาม สี่ ห้า เลือกภาพทั้งหมดนะฮะ ก็โอเคมันซะ แล้วก็กดโอเคนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นการ อ่า มันจะเปิดภาพซ้อนกันมาให้เรา โดยที่มันจะซ้อนเส้นมาให้ด้วย แบบระยะอะไรการวางอะไรแบบเนี้ย ที่เดียวกันหมด โอเค ต่อมาเราก็มานั่งเรียงเลย นั่งเรียง layer นะ อ่ะ โอเค รูปข้างต้นก็คือรูปนี้นะ เป็นแก้วที่ได้ตูด ตูดแก้วสีดำเนี่ย แต่ว่าขอบแก้วเนี่ยจะหายไป เพราะว่าเราไม่ได้หากระดาษดำอะไรมากั้นมัน โอเค ก็มาทำขอบแก้วกัน ก็เป็นภาพนี้ ก็จะใช้ layer mask นะ ใช้ layer mask ทำให้เป็นสีดำก่อนนะ แล้วก็ใช้ layer mask ค่อยๆลูบมันขึ้นมา อ่ะ เหมือนกัน อ่ะ ลูบมันขึ้นมา โอเค เราก็จะได้ขอบแก้วขึ้นมาละ ต่อมานะฮะ นี่ น้ำแข็งนะครับ รูปนี้นี่ผมจะใช้ อ่า น้ำแข็งกับน้ำตรงนี้ด้วย ก็เหมือนเดิม layer mask นะฮะ แล้วก็ค่อยๆอ่ะ เราได้น้ำแข็งมาละ ต่อมานะฮะ น้ำ น้ำ นะ แล้วก็จะได้น้ำแข็งกับน้ำมานะ ต่อมาอีก layer หนึ่งก็คือ ส่วนของน้ำที่มันกระจายออกมา นะแค่นี้ เรียบร้อย เสร็จ ไม่ยากเลยนะฮะ ก็เอาภาพมาซ้อนๆกันแล้วก็ค่อยๆเปิด layer mask มันทีละ layer layer ไปนะฮะ ขั้นตอนก็คือนี่มามีนี่ภาพนี้หนึ่งภาพสองภาพสามภาพ อ่าน้ำมา โอเค ก็สวยงาม crop มันซะ ในส่วนที่เราไม่ต้องการ ด้านขอบด้านข้างๆมันเนี่ย เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ มีเพียงเท่านี้นะก็ไม่ยากเลยก็ลองลองถ่ายกันดูนะฮะ อาอาจจะเสียเวลานิดนึงหลายช็อตนะกว่าจะได้หนึ่งภาพแต่ว่าก็คุ้มค่า ว่าภาพที่เราออกมาได้มันก็สวยงามนะฮะโอเคก็ขอขอบคุณที่รับชมครับแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนิดนึง โอเคครับสวัสดีครับผม